สวัสดีครับ CTW Rider ครับ สิบสาม ตุลาหกแปด นะครับ พามาชมรถเข้าใหม่อีกคันนะครับ คันนี้คือ Yamaha Dragstar สี่ร้อย ตัว Custom นะครับ เอกสารสรรพสามิต รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ ก่อนหน้านี้ที่มีเข้ามาคันหนึ่งสีส้มไปแล้วนะครับ คันนี้เป็นสีส้มเหมือนกันอีกคันเข้ามาเพิ่มนะครับ คันนี้ของแต่งเยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูสภาพรถโดยรอบครับ คันนี้ได้ยางใหม่ ได้ของติดรถเยอะนะครับ เผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้นะ คันนี้ Yamaha Dragstar สี่ร้อย ตัว Custom นะครับ ผลิตก็ประมาณปี เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับ ปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ประมาณอายุมันเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเกือบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีแล้วนะ กับรถสภาพนี้นะ คือบางทีมันอาจจะดูใหม่ อาจจะมีการแบบรีบิวมาบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพวกนี้คือรถเก่าที่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นแล้วนะ คืออยากอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจที่เรียกรถเก่านะครับ คือบางคนแบบว่าต้องคาดหวังว่ามันจะต้องใหม่ต้องอะไรเงี้ย คือมันรถเราเล่นรถเก่า เหมือนเราซื้อรถเก่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ อาจจะมีแบบตำหนิอะไรบ้างนะครับ แต่โดยรวมสภาพนี้ ถ้าถามผม ผมถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ คันนี้ได้ยางสภาพดีหน้าหลังนะ ไอ อาร์ ซี ลายไฟนะครับ นี่นะ ตัวซีลโช้คไม่มีรั่วซึมนะครับ ไฟหน้าเดิม ไฟเลี้ยวเดิมนะ แฮนด์น่าจะประมาณสิบนิ้วนะครับ กระจกมองข้างแต่งนะ ตัวกระบอกโช้คอะของเดิมน่าจะเป็นสีบรอนซ์แล้วมีการพ่นสีดำนะครับ ตัวสีมีการหลุดร่อนบ้างนะ แต่ไม่มีผลกับการใช้งานนะ นะครับ ชุดสีโดยรวมสภาพสวยนะครับ บังโคลนนะ ตัวปั๊มตัวดิสนะครับ ของแต่งก็จะมีกระจกนะไว้ข้างล่าง จิกโกอยู่นะครับ แฮนด์ยกประมาณสิบนิ้วนะครับ สูงไหมไม่สูงนะ คือถ้าเรานั่งเนี่ย มันจะไหล่เราน่าจะสูงกว่าแฮนด์อีกนะครับ เผื่อบางคนแบบกลัวว่ามันกังวลมันจะสูงไปนะ ถัดเข้ามาก็ที่ชอบเลยคือตัวนี้ กันล้มนะ คล้ายๆแนวขับสไตล์ แล้วก็มีการติดตั้งสปอตไลท์เพิ่มซ้ายขวานะครับ ตัวท่อเนี่ย ท่อแท้จากญี่ปุ่นนะ เห็นบ่อยนะครับ ทรงนี้นะ เป็นท่อมาจากญี่ปุ่นเลยพันผ้ามาเรียบร้อยนะครับ โครเมียมโดยรวมสภาพสวย คือบางทีมันอาจจะมีผ้าบังท่อ ผ้าพันท่อบังอยู่นะครับ แต่ถ้าถอดออกเนี่ย เราจะเห็นความเงาของตัวแข้งเครื่องนะครับ ฝาบนฝาล่างสวยหมดนะนะครับ ตัวท่อได้เป็นท่อแต่งนะครับ อันนี้เป็นท่อจากญี่ปุ่นนะครับ ฝาข้างมีการเอาไปหุ้มคาร์บอนด้วยนะ นะครับ ชุดสีโดยรวมสภาพดีครับ แต่ว่าอาจจะมีร่องรอยแบบ เนี่ยสะเก็ดอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆบ้างนะครับ แต่ว่าความเงาโดยรวมก็ถือว่าสวย ข้อไม้ก็สวยนะครับ ได้ฝาข้างคาร์บอน ตอนซื้อรถมาไม่มีกระเป๋านะครับ เรามีกระเป๋าเหลืออยู่เราแถมให้ไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ย ข้างหลังเนี่ยมีแหลก มีแหลกท้ายยึดให้ด้วยนะครับ ก็ได้แหลกไปด้วยนะ ปกติซื้อแยกก็หลายตังค์นะ เป็นเป็นพันนะ ตรงรุ่นนะครับ พวกคิ้วโครเมียมอะไรสภาพดีนะ ด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวเดิมนะ ชุดสีก็สวยอยู่ แล้วก็ติดตั้งมาเพิ่มก็คือพิงหลังนะครับ อ่ะได้พิงหลังด้วย อันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าเป็นของแต่งต้องหาเพิ่มนะ หายากอยู่นะ แล้วก็ท้ายเดิมนะครับ ที่ยึดป้ายทะเบียนอยู่ครบ ยาง ไอ อาร์ ซี ลายไฟดอกเต็มหน้าหลังนะ คันนี้ได้ยางสภาพดีนะครับ ประหยัดเรื่องยางไป เพราะว่ายางเป็นสิ่งที่สัมผัสถนนตลอดเวลานะครับนะเฉพาะเปลี่ยนใหม่ก็ หกพัน ละ ให้ดูชุดสีนะครับ คันนี้ได้ของแต่งเป็นครอบเพลาด้วยนะ ตัวปิดเพลาอ่ะ สวยอยู่นะครับเบาะไม่มีขาดนะครับ โครเมียมฝั่งนี้สภาพสวย อ่ะ ให้ดูนะครับ ได้คาร์บอนนะ ฝาข้างคาร์บอน ชุดสีกันล้มก็โครเมียมนะ พักเท้าแต่งนะครับ ก่อนไปฟังเสียงเครื่องตำหนิคันนี้ก็ตามอายุ ตามอายุคือหนึ่งอย่างพวกนี้ สีมันอาจจะมีลอกนะครับ ตรงกระบอกโช้คนะ แล้วก็ตัวสีถังก็จะมีแบบเป็นเหมือนผดเล็กๆ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยครับ มันจะเป็นเหมือนผดเล็กๆ เนี่ย แต่ว่ามองแบบเงี้ยมันไม่เห็นนะครับ มันจะมีเหมือนผดเป็นสะเก็ดเล็กๆ อ่ะ แล้วก็โครเมียมสวย ตัวท่อข้างหลังมีตรงนี้นิดนึงนะ ดูตำหนิให้ครบถ้วนก่อนนะครับ ที่นี่เราไม่ซีเรียสเรื่องขายไม่ได้นะ ซีเรียสเรื่องการแจ้งตำหนิลูกค้าให้ครบ เพื่อที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดรถไปถึงต้องเป็นตามที่ผมแจ้งแค่นั้นเอง ตรงไปตรงมาครับ ไม่มีหมกเม็ดไม่กลัวว่าจะขายไม่ได้ครับนะ รับได้ค่อยซื้อซีเรียสผ่านก่อนแค่นั้นเองครับ อ่าอ่ะมีแค่นี้ครับ นอกนั้นก็ไม่เป็นไร ได้ยางใหม่นะ มันจะมีเหมือนผด น่าจะเป็นเหมือนสแลกเกอร์อ่ะ เหมือนผดอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าความเงาอ่ะสวยนะ มีเฉพาะตรงถัง นอกนั้นไม่มีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่อง Yamaha Dragstar ต้องกระดกตูดนะครับ แล้วก็บิดนะ นะครับ คันนี้เหมือนจะคือท่อมันยาวนะครับ เสียงมันน่าจะเงียบ แล้วก็คันนี้เป็นท่อญี่ปุ่น เสียงค่อนข้างเพราะนะครับ นุ่มๆ ดูนะ ผมตั้งเครื่องไว้ค่อนข้างเบา แล้วก็เดี๋ยวมาดูสปอตไลท์นะครับ สวิตช์แยกอยู่นี่นะ กลางคืนสว่างมาก นี่ สวิตช์แยกอย่างนี้ มีปรับได้สองสี อันนี้สีขาว นะครับ แล้วก็ถ้าลงมาก็เป็นสีเหลือง นะ ปรับได้สองสี นะครับ ตรงกลางปิดนะ ระบบไฟนะครับ แดกมีไฟฉุกเฉินมาให้ นะ ไฟฉุกเฉินติดหมด ไฟฉุกเฉินอยู่นี่นะ ดูไฟหน้ากันหน่อย สูงต่ำนะครับ ไฟเลี้ยว หน้าไมล์ นะครับ ติดนะ หลังขวา หลังซ้าย นะครับ ไฟท้ายติดหมดนะครับ แต่ดังนะ ให้ฟังเสียงเครื่องเนี่ย เครื่องเดินค่อนข้างนิ่งเลย นะ เดี๋ยวลองเบิ้ลดูนะครับ ดับเครื่องนะครับ เมื่อกี้เครื่องมันเย็นนะ ที่มันดับ คันนี้ได้ของเยอะนะครับ ได้ท่อแต่ง ได้ฝาข้างคาร์บอน ได้กันล้ม ได้สปอตไลท์ ได้แฮนด์ ได้กระจก ได้พิงหลัง ได้กระเป๋า ได้ rack นะครับ ถ้า ถ้าเทียบมูลค่า สมมติเราได้รถเดิมๆมานะ แล้วเราต้องไปซื้อ เฉพาะของแต่งคันนี้หลักหมื่น นะ เผื่อบางคนแบบไม่เข้าใจว่าบางทีแบบ เฮ้ย มันเยอะตรงไหนเนี่ย อย่างท่อชุดเนี้ย มาจากญี่ปุ่น ซื้อแยกเท่าไหร่ สามพันห้า สี่พัน นะครับ กันล้มนี่ก็ต้องหลักพัน สปอตไลท์หลักพัน สปอตไลท์ประมาณพันหนึ่งอะ แฮนด์ กระจก พิงหลัง rack ท้ายกระเป๋านี่แถมให้นะครับ เพราะว่ามี rack ก็ควรจะต้องมีกระเป๋าที่ร้านเอาไปให้นะ ผมว่าของมันค่อนข้างเยอะนะครับ ใครได้ไปคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ในราคาที่เราจะเปิดต่อวันนี้ คันนี้ Yamaha Dragstar สี่ร้อย ตัว Custom เอกสารสรรพสามิตเอาไปใช้กัน ห้าหมื่นเก้าพัน พอ อยู่ไม่ไกลจะส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับคำว่าไม่ไกลไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรนะ ถ้าเกินขอบวกเพิ่มนะครับ เพราะว่าราคาที่เปิดผมว่าค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ